อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Morningmoon Village นะครับ อ่า วันนี้เราจะมา <coughs> อ่าวันนี้เราจะมา เช็คราคาของในตลาด Mega Land นะครับพอดีว่ามีเพื่อนๆแนะนำเข้ามานะครับว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มันจะทำให้อ่าเราหาของได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอเรากดเข้ามาในเมกะอ่า Mega Land ใช่ไหมครับอ่าเราเลือกที่ Market Market Page นะครับ อ่า ปึ๊บพอกดเข้ามาแล้วก็เลือกที่ Morning Moon นะครับ อ่า อันนี้คือเพื่อนๆเขาแนะนำเข้ามานะครับ เราก็เลือกเลยค่าสกุลเงินนะครับ เป็นลูมินะครับ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นจากน้อยไปหามากนะครับ อ่า แล้วเราก็มาเลือกเอาว่าเราจะหาอะไรนะครับ อย่างเช่น เราจะหาขวานนะครับ ขวานไม้บวกสิบนะครับ เราก็เลื่อนดูช่องคาร์ดนะครับ เราก็เลื่อนดู อ่า แอค ติ๊กคำว่า แอค นะครับ จริงๆเราดูของก่อนนะครับ ว่ามันเป็นระดับไหนนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นระดับ common นะครับ ธรรมดานะครับ นี่ครับ แล้วก็เลือก เราก็ต้องดูด้วยว่า อะ อะไรเนี่ย ability นะครับ ว่า ว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นไม้นะครับ อ่า ตัดไม้ energy ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องจำตรงนี้ด้วยนะ อ่า เราก็มาดูกัน นี่ครับ ช่อง มันจะมีช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ให้เราเลือก อ่า ขวานไม้บวกสิบนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า มันจะเป็นอันนี้นะครับ ตัดไม้ energy คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ อ่า เราติ๊กไปแล้วเราก็เลือกนะครับ คำว่า min min ก็จำนวน อ่า ที่มันบวกสิบอะครับ เราจะหาแค่บวกสิบแล้วก็พิมพ์สิบ กับสิบไปนะครับ ถ้าเราพิมพ์สิบตรงแม็กอย่างเดียวอะครับ อันนี้เราไม่พิมพ์ใช่ไหม มันก็จะมาตั้งแต่ จากน้อยไปหามากอะ อย่างเช่น อ่า ตั้งแต่แปด เก้า สิบ อะไร มันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ เราก็ใส่สิบตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า เรากดค้นหาได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือมีแต่บวกสิบทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า เราลองกดเข้าไปนี่บวกสิบนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาคลิกหาทีละอันนะครับ ว่ามันบวกอะไรนะครับ อันนี้ก็คือมันจะค้นหาบวกสิบมาเลยนะ อ่า ตั้งแต่ราคา ราคาน้อยสุดนะครับ ไปหาราคามากสุดนะครับ อ่า เขาก็จะขายกัน เห็นไหมครับ อ่า มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว สาม ศูนย์จุดสามหนึ่ง ลูมิ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ เพิ่มขึ้นไป เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราเลื่อนลงไปเยอะเท่าไหร่นะครับ ราคามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเลือกจากราคา อ่า น้อย อ่า ราคาน้อยไปหามากนะครับ อันนี้นะครับ อ่า โอเค อย่างเราจะเลือกเราจะเปลี่ยนละเราเราเราอยากหาขวาน เอ่อเราอยากหาค้อนนะครับอ่าเราก็เลือกมันจะเป็นระดับ common ใช่ไหม เราก็เลือกเดี๋ยวนะ ตรงคลาสนะครับเอาติ๊กคำว่า axe ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น hammer นะครับ อันเนี้ยคือเพื่อนๆก็ต้องมีแบบภาษาอังกฤษพื้นฐานด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อ่ามือใหม่บางคนอาจจะไม่สะดวกวิธีนี้นะครับ ก็กลับไปใช้วิธีที่ผมบอกอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับมันจะง่ายดีนะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาในการหาแบบ หาอันนี้หน่อยนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็น่าจะ น่าจะชินนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ถ้าเราจำได้มันก็โอเคครับ อ่าเราติ๊กตรงคลาสนะครับติ๊กคำว่า hammer hammer นะครับ แล้วเราก็เลือก เดี๋ยวนะอ่าอันนี้ hit hit lock energy code percent นะครับเลือกอันนี้นะครับ ผมมีผมมีค้อนไหมอ่ะค้อนผมไม่น่าจะมีนะ เออ อ่า นี่นะครับ hit lock อ่าเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกบวกสิบ สิบกับสิบทั้งสองอันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ search หา โอเคนี่ครับมันก็จะขึ้นมาบวกสิบหมดเลยนะครับ อ่าตั้งอันแรกก็จะเป็นบวกสิบอันนี้คือราคาจากน้อยสุดเลยนะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับ ศูนย์จุดห้า ลูมินะครับ อ่าวิธีนี้ก็จะหาหาของได้ง่ายขึ้นนะทุกคน อ่า แล้วลองเปลี่ยนซิอยากผมอยากหาถุงมืออ่า ถุงมือถุงมือนะครับถุงมือมันจะเป็นระดับ rare นะครับ ระดับ rare แล้วก็ดู ability นะครับผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะทุกคนผมก็จะจำเอาเป็นบางคำนะครับ อันนี้ผมจะจำไม้ อันนี้อันนี้จำ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะจำแค่นี้เดี๋ยวไปลองดูว่ามีอันไหนที่มันตรงกันบ้างนะครับ อ่าอันนี้อันนี้มันเป็นระดับ rare นะครับ อ่ากติ๊กเป็นระดับ rare แล้วก็เลือก เอา hammer ออกนะครับแล้วก็เลือกเป็น อ่าถุงมือนะครับถุงมือนี่ glove นะครับแปลว่าถุงมือนะครับ อ่าตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับมันจะเป็นไม้ใช่ไหม เดี๋ยวนะอ่าไม้แล้วก็แกรนิต อ่านว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน อ่าแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมจำแค่นี้ อืมมันเยอะเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนี่คือแบบ อ่ามันมีคำว่าแกนนะทุกคนแล้วก็มีคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมีคำว่าไม้ผมเอาคำเนี้ยครับ อ่าแล้วเลือก ถุงมือนี่มันจะ บวกสิบเหมือนกันนะครับอ่าของ top มันจะเป็น สิบนะครับ อ่าผมก็เลือกสิบเลือกสิบปุ๊บผมค้นหาเลยครับ เจอไหมอ่าเจอนะครับ โอเคนี่ครับ ของท็อปนะครับ อ่าสิบ ถูกสุดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูมินะครับมันก็จะขึ้นบวกสิบหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็สะดวกสะดวกนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับว่าวิธีไหนมันใช้งาน ง่ายที่สุดนะครับกับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะก็ก็ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าวิธีนี้ก็ง่ายง่ายที่สุดนะครับทุกคนผมว่านะแต่เพื่อนๆก็ต้องจำภาษาอังกฤษด้วยนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคน ถ้ามันมีอ่าสองช่องนะครับ อ่า ถ้ามันมีสองช่องอะ บัฟที่มันบวกสองช่องอะทุกคน พวกอะไรอะพวก ขวานไม้กับ เอ่อขวานทองแดงกับค้อนทองแดงอะไรครับที่มันจะบวกสองช่องเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า สองช่องเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นช่องแรกแล้วก็ช่องที่สองนะครับเพื่อนๆอยากหาชิ้นไหนเพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับ อ่ามันจะง่ายดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ